เรากำลังจะสร้างพระธรรมกายประจำตัวซึ่งแต่เดิมเนี่ยความตั้งใจของครูไม่ใหญ่ต้องการให้ หนึ่งคนหนึ่งองค์หนึ่งชื่อ ต้องการอย่างนั้นนะจ๊ะ เพื่อให้ทุกคนได้มีส่วน โดยเป็นตัวแทน 6,000 กว่าล้านคน ทั่วโลก ให้ย่อเหลือ1 ล้านคน จารึกชื่อสำหรับผู้ที่สถาปนา และก็ในฐานะเป็นตัวแทนของ มนุษย์เทวดาทั้งหลาย แต่เดิมตั้งใจงั้นแค่หนึ่งคนหนึ่งองค์ แต่การเวลาผ่านมาสถานการณ์ทำให้เราต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันไป เพื่อให้มันเร็วทันใช้งาน เนื่องจากว่าโอกาสที่เราจะสื่อสารอย่างนี้ให้เข้าใจกันได้ทั่วถึงเนี่ย มันยังไปไม่ค่อยจะถึง เพราะว่าบางคนที่เขาไม่อยากจะเข้าใจไม่อยากจะเห็นมหาธรรมกายเจดีย์เกิดขึ้น เขาก็พยายามปิดหูปิดตาบิดเบือนข้อมูลที่แท้จริงไปยังเพื่อนมนุษย์ เพราะนั้นก็ล่าช้า ดังนั้น มันก็ต้องปรับออกมาว่า อย่างไรก็ได้ให้มันเสร็จกันแล้วกันเสร็จทันใช้แม้จะไม่ได้ดังใจ ก็ตามนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น มหาธรรมกายเจดีย์นี่มีทุกศาสนิก ไปดูเถอะมีทุกศาสนิกเลย ที่จารึกชื่อเอาไว้ แล้วก็คนหนึ่งทำกันหลายองค์ก็มีแต่เดิมเราตั้งใจแค่องค์เดียวกันนั่นเองแต่มันไม่ทันเนี่ย เพราะนั้นก็เหตุนี้แหละเราจึง ได้พระธรรมกายประจำตัวที่ มีจำนวนรายชื่อไม่ครบเท่าไหร่ แต่ว่าผู้ที่ไม่ทำ ไม่ครบรายชื่อ1 ล้านคนที่ไม่ซ้ำกันก็ไม่เป็นไร ขอให้มีมหาธรรมกายเจดีย์เกิดขึ้นและผู้ที่มีชื่อจารึกติดที่ฐาน พระธรรมกายประจำตัวนี้ก็ถือเป็นตัวแทนของทุกๆคนกันแล้วกัน และให้ทุกคนได้มีส่วนแห่งบุญตรงนี้ดีไหมจ๊ะ?